สวัสดีครับ เจอกับต้องสองดอกเหมือนเดิม ต้องสุดเกรียน ก็วันนี้เดี๋ยวเราคุยกันเรื่อง เลือกตั้งปีนี้ดีกว่า เลือกตั้งปีหกเก้า ทำไมเหลี่ยมมันยังเยอะกันเหลือเกิน เยอะกว่าปีก่อนๆ เยอะกว่า ปีทั่วปี ทั่วๆไปเลย อืม ซื้อเสียงอ่ะ มันง่ายไป ซื้อแม่งทั้งหน่วยงานเลย ง่ายดี <laughs> เออ โชว์เหนือกันไปเลย เออ อ่ะ ก็ เสียใจด้วยสำหรับ พี่เต้ ผมอดเลี้ยงไดโนเสาร์เลย เซ็งว่ะ แถมโครงการอาบอบนวดครึ่งราคากูหมดเลย ผิดหวัง ผิดหวังอย่างรุนแรง พี่เต้กูไม่ได้ ทั้งเลี้ยงไดโนเสาร์เอ่ยอาบอบนวดครึ่งราคาเอ่ยจบจบ จบเลย จบ หมดหมดหมดกัน เออ หมดกันเลย อ่ะ เข้าเรื่องเลย ประเด็นคือ ก็อย่างที่ข่าวเห็นเห็นกันอยู่อ่ะ ก็หน่วยหน่วยเลือกตรงเลือกตั้งอะไรก็เหลี่ยมกันไป เหลี่ยมกันมาเหลี่ยมกันไป อืม ก็เราพูดถึงเรื่องประเด็นการซื้อเสียงดีกว่า ประเด็นการซื้อเสียงเนี่ย เหตุผลใด ทำไม การซื้อเสียงยังอยู่ ซึ่ง ผมว่านะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพและปริมณฑลปีนี้ ไม่มี ไม่น่ามี เออ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพและปริมณฑลการซื้อเสียงไม่น่ามี เพราะอะไร เพราะว่า แถวบ้านผมก็ไม่แจก <laughs> แถวบ้านผมก็ไม่แจก เออ ก็ ถ้าเรื่องการซื้อเสียงเนี่ยนะ ถ้าเป็น ต่างจังหวัดเกรียนอย่างผมเนี่ย ก็เข้าใจนะ ว่าทำไมเขาถึงรับเงินแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ เขาถึงเขาถึงรับกันอ่ะ อืม อันนี้ผมเข้าใจ คือประการแรก หนึ่งในเหตุผลก็คือ นี่พูดไม่มีสคริปต์เลยเนี่ย สิวก็เป็น แม่ง โกนหนวดฟุบแม่งฟุบเรียบร้อยเลย เลือดอาบ ก็ ถ้าเราอยู่ต่างจังหวัด แล้ว เราต้องเข้าใจด้วยว่าต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็น สังคมแบบครอบครัวใหญ่อะ พอเป็นครอบครัวใหญ่อะนะ อย่างเช่นหมู่บ้านนึงอาจจะมี หลายๆครัวเรือนอะเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้อง อ่าพี่ป้าน้าอาก็อยู่ในละแวกเดียวกันใช่ไหม แล้วก็หัวคะแนนเนี่ย ก็ประมาณว่า หัวคะแนนก็เป็นญาติพี่น้องกันน่ะเออแล้วมันก็ ห้ามอะไรกันไม่ได้อะ ถ้าสมมุติ เราไม่เราไม่รับใช่ไหม ถ้าสมมุติเราไม่รับมันก็จะ มันก็จะผิดใจกันน่ะเออ แล้วก็ มันก็ มันก็เป็นญาติพี่น้องกันน่ะ อืม ใหญ่หัวคะแนนเล็กๆอ่ะก็จะเป็นญาติพี่น้องกัน เขามาให้ก็ต้องแบบ รับอ่ะ เดี๋ยวผิดใจกันในพี่น้อง อืม อ่าผิดใจกันในญาติใน วงตระกูลเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เออเดี๋ยวก็มีแบบมีเรื่องมีราวกันอะไรประมาณเนี้ย อืม แถมก็ได้เงินส่วนเข้าไปกา ส่วนเข้าไปกานั้นจะกายังไงก็แล้วแต่เออ ถ้าไม่กาให้ก็ญาติคนนั้นก็อาจจะ ก็อาจจะโดนอ่ะ เออ เข้าใจปะ เข้าใจเนาะ ผมพูดเข้าใจปะ อืมก็ประมาณนี้แหละ และอีก และอีกประการหนึ่งก็คือ อีกประการหนึ่งก็คือ จากญาติพี่น้องใช่ไหมและพวกตัวหัวหัวก็จะเป็น อย่างนี้ดีกว่า น่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ แล้วพอการเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่เออผู้ผู้มีอิทธิพลอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แบบ เออเจ้าพ่อเจ้าแม่มั่งอะไรบ้าง ผู้มีอิทธิพลน่ะ เอออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้ อืม ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติไอ้เขตเนี้ยคนนี้มันไม่ได้ใช่ไหม มันไม่ได้หรือได้คะแนนน้อยอ่ะ เอาละ แล้วถ้าเขาสืบรู้นะว่าไอ้หัวคะแนนเนี่ย ครอบครัว ไอ้ไอ้ครอบครัวเนี้ย โอ้คะแนนมันไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะ มีการกลั่นแกล้งอ่ะกลั่นแกล้งเราไม่ได้อยู่ในตรงนั้นน่ะเราไม่รู้หรอกบางทีก็อาจจะแล้วเขาเขาซึ่งเขาต้องทำมาหากินในตรงนั้นน่ะ อืมเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย หรือเปล่าวะ เออ ซึ่ง แล้วเขาทำเขาต้องทำมาหากินอะไรแถวๆนั้นน่ะแล้วถ้าโดนกลั่นแกล้งขึ้นมามันก็จะทำมาหากินลำบากใช่ไหมถ้าพวกมันรู้อ่ะเออซึ่งมันรู้แน่ๆผมว่ามันรู้อืม ซึ่งเราไม่ได้ไปอยู่ในในตรงนั้นในจุดนั้นน่ะ เราก็ไม่เข้าใจหรอก อืมจริงๆนะ เราก็อย่าไปว่าเขาเลยพวกแบบว่าที่โดนซื้อเสียงต่างจังหวัดแต่เห็นคนเขาทำคลิปว่ากัน เราไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นน่ะ เราก็ไม่เข้าใจหรอกอืมจริงๆ ผมว่านะ เนี่ยแหละ สาเหตุของการที่ยังซื้อเสียงกันได้อยู่ เออ เข้าใจกันปะที่ผมพูดมาเข้าใจกันปะ น่าจะเข้าใจกันเนาะเออ อ่ะ เข้าเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อผมจะพิมพ์อธิบายให้ฟังแบบว่าเออตามที่เกรียนอย่างผมเข้าใจนะอืมประมาณนี้ ก็หลักๆก็ประมาณนี้แหละ เออ ผมว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากจะขายเสียงกันหรอกเออผมว่าส่วนใหญ่อะนะเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากที่จะแบบ ไม่ได้อยากแบบ ขายเสียงแบบกาคะแนนให้พวกนี้แต่ว่า มันก็ มันก็มีความจำเป็นอยู่ส่วนส่วนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเออ อ่ะ ก็เข้าใจกันตามนี้เนาะ แล้วก็หลายๆคน ซึ่งที่อินกับพรรคส้ม ที่ไม่ได้คราวนี้ก็ รอไปแล้วกัน ซึ่งผมก็ กาอะไรผมไม่บอกหรอก อืม ผมกา ผมกาไอ้ล่างสุดอ่ะ เออ เออ ซึ่ง ผมว่าพรรคส้มเนี่ย ก็ทำตัวเอง ผมว่าคะแนนเขาเยอะนะจากไอ้ครั้งก่อนน่ะ ครั้งก่อนเนี่ยคะแนนมหาศาลเลยนะ อืม เออ ลืมไปไอ้เป้าหมายของการซื้อเสียงเนี่ยผมว่า มัน ไม่ได้มุ่งแบบ จะเอาพรรคของเขาของของไอ้คนที่ซื้ออะ ผมว่ามันก็จะส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นแบบการหักคะแนนของคนอื่นด้วยไง การหักคะแนนของไอ้พวกตัวเต็งอ่ะเออ นั่นเหมือนมันลุมๆกันอ่ะเออนั่นแหละตามความเข้าใจอ่ะ อาจจะมีอืม เหลี่ยมอ่ะมันเป็นเหลี่ยมอ่ะ เราแบบ เรา คนธรรมดาก็อย่าเราเป็นประชาชนแบบว่า ไม่เข้าใจเหลี่ยมเหลี่ยมพวกนี้มากนักก็อย่าไปว่าคนที่เขารับเงินซื้อเสียงเลยอืม อืม อย่าไปทำคลิปว่าเขาอ่ะบางทีเขาอาจจะจำเป็นนะนะอืม อ่ะพูดถึงส้มกันต่อ ส้มเนี่ยผมว่าเขาทำตัวเอง ถ้า หนึ่งเลย ถ้าคราวที่แล้วอ่ะ เคยไม่เอามีดมาจ่อคอตัวเองอย่างเช่นเรื่อง หนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม กับ ทหารมีไว้ทำไมสองเรื่องเนี้ย ถ้า เขาไม่ติดชนะตรงนี้นะไอ้สองเรื่องนี้นะ ผมว่าปีนี้เขาได้ ผมว่า ไอ้ชนะสองเรื่องเนี้ย ใหญ่มาก มันติดจนมันใหญ่มาก เออ จริงๆ และ ไอ้คำพูดที่ว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ย มันเป็นประเด็นที่ใหญ่มากหลังจาก การ การตีกับไอ้เหมนเนี่ย ทหารมีไว้ทำไมเนี่ยมันใหญ่มากและมันอยู่ในโซเชียลยุคนี้มันมันเป็นยุคที่อยู่ในโซเชียลไง คือคุณพูดคุณพูดอะไรคุณพูดอะไรเนี่ย มันอยู่ในโซเชียลไง มันก็เป็นชนะติดหลังอ่ะ อืม และมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันก็นะ คุณ คือผมว่า พวกที่รักสถาบัน คนที่รักสถาบันเนี่ยมีเยอะมากในเมืองไทยเนี่ย เยอะแบบ ทั่วประเทศอ่ะ เออ ผมว่ามีอยู่ทั่วประเทศอ่ะ แล้วคุณ มาก้าวล่วงตรงเนี้ย กับสองเนี่ยทหารมีไว้ทำไมหลักฐานมีมีชัดเจน ตอนที่ซัดไก่เหม็นเนี่ย เออสองประเด็นเนี้ย ผมว่านะ เนี่ยแหละปัญหาใหญ่ สองปัญหาเนี้ยแล้วมันแก้แก้ยากด้วย เออ เพราะมันติดคำพูดอยู่ในโซเชียลไง คือ เวลาไถไถฟีดเนี่ย เขาจะซัดกันเนี่ยเขาจะโจมตีเนี่ยเขาก็จะเอาประเด็นนี้ขึ้นมาโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ เออ นั่นแหละ คะแนน คะแนนของพรรคส้ม ก็เลยหายไปผมว่านะ ผมว่า ในความคิดของเกียนอย่างผมนะผมว่าเนี่ยสองประเด็นเนี้ย มันเป็นมันเป็นประเด็นหลักเลยนะที่แบบ ที่แบบ ตัดคะแนนของเขาอ่ะเออจริงๆ อืม ขนาด ขนาดสีอื่นแบบ อืม ขนาดสีอื่นแบบ ทำแบบไม่ ไม่ก็ไม่ไม่มีผลงานอะไรก็ ยังเยอะเลยอ่ะเออ อ่ะ ผมว่าพรรคส้มเขาทำทำตัวเองแหละผมว่าอืม แต่คนเชียร์เขาเยอะเด็กรุ่นใหม่อ่ะเชียร์เขา เยอะมากเลยยุคแบบ ยุคผมอ่ะเออรุ่นผมอ่ะ รุ่นแบบผมลงไปอ่ะ รุ่นผมลงไปอ่ะเออผมว่า กายเขากันเยอะมากเลยนะ อืมจริงๆแต่เขาติดตรงนี้แหละ ก่อนเลือกตั้งอ่ะที่ผมดูเขาหาเสียงอ่ะ ก็จะโดนประเด็นเนี้ยตามแบบ ตามแบบตามตลาดอ่ะตามตลาดทั่วๆไปอ่ะเออแล้วก็ยังมีข่าวแบบ เขาแบบเสียเสียหายแบบ ไปหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือ ผมว่าคุณ ไม่ทันเหลี่ยมคนพวกเนี้ยไม่ไม่ทันเหลี่ยมแบบ ไม่ทำไม่ทันไม่ไม่ทันเหลี่ยมนกมรุ่นเก่า เวลาคุณไปหาเสียงที่ไหนเนี่ย อาจจะมีแบบ เขาส่งมา แบบว่าพรรคอื่นส่งมาแบบยั่วยุอ่ะ แล้วคุณแบบขึ้นง่ายอ่ะ ขึ้นง่ายก็ ขึ้นง่ายมันก็ไปเข้าทางเขาไง เออแล้วเดี๋ยวนี้ข่าวก็ออกสื่อก็ออกโซเชียลก็ออกอะไรก็ออกอืม มันก็กลายเป็นว่า คุณไปสะดุดขาตัวเองอะ เหลี่ยมคุณไม่จัดพออะ เหลี่ยมคุณไม่จัดพอแล้ว ใจคุณนิ่งไม่พอ และแถม ยังมีข่าวแบบสสคุณไปทำผิดโดนจงโดนจับอะไรอีก ก็ โอ้ย ผมว่าคุณยังไม่ทันเหลี่ยมพวกเขา ความคิดพวกคุณอะดี อันนี้ผมยอมรับแต่ถ้าคุณตัด ทหารกันหนึ่งหนึ่งสองไปนะ โอ้ผมว่าคะแนนมาลืมเลยแล้วก็การหาเสียงคุณต้องนิ่งกว่านี้หน่อย อืม แล้วก็ต้องชูประเด็นที่มันชัดเจน ผมว่า ผมว่าปีนี้ เขายังไงเขาพลาดว่ะ พลาด อืม สู้เหลี่ยมรุ่นเก่าไม่ได้จริงๆอ่ะ เอาล่ะ เออแต่ขอบ่นอีกเรื่องหนึ่ง เขียวมาไง มาซะเยอะเลยมาไงวะ <laughs> กูงงชิบหายเลยมายังไงวะ โอ้ย <laughs> กูขำเขียวมาไงวะ เออ มาซะเยอะเลย เออตามนี้แหละ ก็ อย่างน้อยผมก็ ขอให้ มันยังมีปัญหาอีกหลายหน่วยเลือกตั้งอ่ะ เฮ้ย ปีนี้แม่ง ซื้อเสียงซื้อเสียงมันง่าย ซื้อเสียงมันง่ายไป ซื้อแม่งทั้งหน่วยอ่ะ ยากดิโชว์เหนือกันไปเลย <laughs> เออเอาล่ะ เจอกัน อี พี หน้า ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรแต่มีอะไรเรื่องเรื่องอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังตามสไตล์เกรียนความคิดของเกรียน เกรียนอย่างผมคิดยังไง ไว้รอ อี พี หน้า ว่าจะพูดเรื่องอะไรอาจจะเป็นเลือกตั้งอีกก็ได้ อืม โอเคเจอกัน อี พี หน้า อี พี นี้ไปละบ๊ายบาย